นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้เด็กๆมากันครบไหมคะ
ครบค่ะ
ดีมากค่ะนะคะ เด็กๆรู้จักสหกรณ์กันไหมคะ
รู้จักค่ะ
เก่งจังเลยและคุณครูก็จะมา นำให้นักเรียนนะคะ ทุกคนได้ไปเรียนรู้กับเรื่องสหกรณ์เพราะว่าในปีการศึกษานี้ โรงเรียนของเรานะคะ จะเปิดสหกรณ์ ร้านค้าให้กับพวกเรานะคะ แต่ก่อนที่ พวกเราจะเป็นสมาชิกสหกรณ์นั้น พวกเราจะต้องมีหุ้นนะคะ หุ้นก็คือการ ที่หนูเอาเงินมารวมกันรวมเป็นหุ้น หุ้นจะกี่บาทก็แล้วแต่มูลค่าว่าหนูจะเอากี่หุ้นนะคะ ทีนี้เมื่อเรามีหุ้นคือมีเงินแล้วเราก็จะนำเงินนั้นไปซื้อของเพื่อมาขายให้กับนักเรียน ที่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับสหกรณ์แล้วนะคะ คุณครูอยากจะ ขอความเห็นหรือว่า อยากจะรู้ว่าใครสนใจที่จะเป็นสมาชิกของสหกรณ์โรงเรียนบ้างยกมือให้คุณครูหน่อยนะคะ สูงๆเลยเดี๋ยวคุณครูจะนับก่อนนะคะ โอ้เกือบทุกคนทุกคนเลยขอบคุณค่ะเอามือลงได้นะคะ ก็หมายความว่าเรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์เราจึงมีความสนใจใช่ไหมคะ แล้วถ้า หลังจากที่ เราประชุมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้เลือกคณะกรรมการ ซึ่งหนูก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ในคณะกรรมการของสหกรณ์แล้วแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป แล้วเราก็จะมาร่วมพัฒนาสหกรณ์ทำสหกรณ์ของเราให้ ประสบผลสำเร็จก็คือได้เงินเยอะๆ แล้วก็เอามาแบ่งเป็นเงินปันผลให้เด็กๆดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
นักเรียนคะเมื่อวานที่คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับสหกรณ์ใช่ไหมคะ แล้วพวกหนูก็มีความสมัครใจที่จะ สมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ใช่ไหมคะวันนี้เดี๋ยวเรามากรอกใบสมัครกันนะคะ ข้าพเจ้าใส่ชื่อเราลูก เด็กหญิงชนทิชาบุตรดา กี่หุ้นคะ
หนึ่งหุ้นค่ะ
หนึ่งหุ้นนะคะ เนี่ยราคาหนึ่งหุ้น เลือกเลยนะคะอันนี้2 บาท บอกราคาเขาได้ลูก20 บาท เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้อร่อยอ่ะ ไปเลยไหมคะ
เฟิร์สกับการ์ตูนนะ คะว่าไงคะ
เมื่อกี้นายโม่เอาขนมไปใส่ตู้
ที่สหกรณ์เหรอคะลูก หนูเห็นเหรอคะ แล้วเขาจ่ายตังค์หรือยังคะลูก
ไม่จ่ายตังค์เลยค่ะ
อ๋อน้องวิวเห็นเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวครูจะไปจัดการนะคะค่ะ ขายสหกรณ์นั้นนะคะเป็นครูมาจากไหนรู้ไหมคะ
เอามาจากเงินนักเรียน
เงินนักเรียนก็คือที่นักเรียนซื้อหุ้นใช่ไหมคะ เงินที่คุณครูเอามาลงทุนซื้อของก็คือเงินมาจากหุ้นของเรา แล้วเอามารวมกันคุณครูก็เอาไปซื้อของมาให้พวกเรานะคะ แล้วก็จะนำกำไรที่ได้จากการขายน่ะเอามาแบ่งให้พวกหนูใช่ไหมคะแต่ถ้าหากคุณครูถามนะคะถ้าหากว่ามีการขโมยของลักของซื้อขนมแล้วไม่จ่ายเงินแบบนี้ค่ะ พวกเราจะมีกำไรจากการขายไหม
ไม่
ก็ไม่มีเงินทุนของเราก็จะหมดไปหมดไปเรื่อยๆในที่สุดสหกรณ์ของเราจะเป็นยังไงลูก
เจ๊งค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะน้องบิวถ้าเราขายของแล้วเราขาดทุนก็คือ เจ๊งใช่ไหมคะไม่มีกำไรเข้าร้านเลยไม่มีกำไรเข้าสหกรณ์เลยก็คือเจ๊งค่ะ
เจ๊งคืออะไรครับ
เจ๊งก็คือขาดทุนนะน้องบูมนะเจ๊งก็คือขาดทุนขายของแทนที่จะได้กำไรเยอะๆแต่เงินทุนก็หมดกำไรก็ไม่ได้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเจ๊งนะคะในที่สุดสหกรณ์ก็จะไม่มีเงินหุ้นมาคืนหนูกำไรก็จะไม่มีให้สักอย่างเลย
ครับ
ครับว่าไงลูก เป็นอะไรคะทำไมถึงขอโทษคุณครู
ผมเอา ขนมออกไป ผมเอาขนมครับ
ที่ไหนคะลูก
ที่สหกรณ์ครับ
วันไหนเอ่ย
วันนี้ครับ
วันนี้คะ โม่เอาขนมออกไปโดยที่โม่ไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหมคะ แล้ว ทำไมโม่ถึงเอามาคืนแล้วครับลูก
ผมรู้ครับว่าผม ทำผิด ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หรือว่าโม่เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่โม่ทำลงไปนั้นมันไม่ถูกใช่ไหมคะลูก ครูดีใจนะคะที่หนูคิดได้แล้ววันหลังโม่อย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ ครับ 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 ครับ